เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบหกนาฬิกาเก้านาทีโฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้ทุกคนสนใจมาตรการป้องกันยืนยันไม่เคยห้ามคนไทยกลับบ้านแต่ต้องเข้มงวดย้ำการสั่งปิดกทมเป็นเรื่องที่ทำได้ยากประชาชนจะได้รับผลกระทบวอนงดออกนอกบ้าน สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีแพทย์เผยกระทรวงสาธารณสุขเตรียมยารักษาจำเป็นสำหรับผู้ป่วยวิกฤตเจ็ดสิบเม็ดต่อหนึ่งคนขอประชาชนสบายใจมียารักษาโรคเพียงพอ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีชวนนั่งหัวโต๊ะถกตำแหน่งกรรมาธิการสัดส่วนพรรคอนาคตใหม่ที่ว่างขณะมติที่ประชุมตั้งชัยยาพรหมมาเป็นกรรมการสถาบันพระปกเกล้าแทนปิยบุตร สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แถลงความคืบหน้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มรวมแปดรายเกี่ยวโยงกับสนามมวยดังกรุงเทพล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพายุฤดูร้อนถล่มโคราชบ้านเรือนเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าสิบหลังคาเรือนบางหลังชั้นบนพังรับยกชั้น เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup